โรงเรียนบ้านวังหงส์ วังหงส์วิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา แพร่ เขต1
โครงการสุขาดีมีความสุขนะครับ เป็นโครงการที่มีประโยชน์กับนักเรียนเป็นอย่างมากนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่ทำให้เกิดโครงการแบบนี้ขึ้นนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนบ้านวังหงส์วังหงส์วิทยาคาร ได้รับการสนับสนุนโครงการ และได้นำงบประมาณมาปรับปรุงห้องน้ำห้องส้วม ให้มีความสะอาดปลอดภัย และถูกสุขลักษณะมากขึ้นนะครับ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางกระทรวงศึกษาธิการ ทางสพฐและท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1ทำให้เกิดโครงการที่มีประโยชน์กับนักเรียนเป็นอย่างมาก และทำให้นักเรียนได้เรียนดีและมีความสุขตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการต่อไป
หนูอยากให้ห้องน้ำของโรงเรียนเราสะอาด เวลาไปขับถ่ายจะได้มีความสุข ห้องน้ำที่ดีคือห้องน้ำที่สะอาด น่าใช้ และไม่ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนผู้อื่น
โรงเรียนบ้านวังหงส์ วังหงส์วิทยาคาร มีการพัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษาให้ได้มาตรฐาน เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งแพร่โรคติดต่อ และเพื่อสร้างความพึงพอใจให้แก่นักเรียน คุณครู และผู้ปกครอง จะมุ่งเน้นพัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษาให้บรรลุ 5 ประการ คือ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม เพื่อให้ได้มาตรฐาน พื้นห้องน้ำแห้ง สะอาด สว่าง และไม่ลื่น ผนัง เพดานโถส้วม สะอาด ไม่มีคราบสกปรก พื้นแห้งอยู่ในสภาพดี ใช้งานได้ปกติ น้ำที่ใช้ สะอาด และไม่มีลูกน้ำ ภาชนะเก็บกักน้ำ ขันตักน้ำ สะอาด อยู่ในสภาพดี ใช้งานได้ ที่ฉีดชำระหรือสายฉีดชำระทำด้วยวัสดุแข็งแรงทนทาน เรียบ ทำความสะอาดง่าย และอยู่ในสภาพดี อ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ กระจกสะอาด ไม่มีคราบสกปรก อยู่ในสภาพดีและใช้งานได้ มีสบู่ล้างมือพร้อมใช้และเพียงพอ มีป้ายห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง หรือสัญลักษณ์ขนาดมองเห็นได้ชัดเจน ห้องน้ำมีขนาดพื้นที่ที่เหมาะสม มีการแยกห้องน้ำสำหรับชายและหญิง และมีสิ่งอำนวยความสะดวก สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก สวยงาม เหมาะสม ถูกสุขลักษณะ มีการระบายอากาศที่ดี และไม่มีกลิ่นเหม็น ไฟฟ้า แสงสว่างภายในและภายนอกเพียงพอ สามารถมองเห็นได้ทั่วบริเวณ และปลอดภัย จัดให้มีเวรทำความสะอาด และระบบการควบคุมตรวจตรา ดูแลเป็นประจำ พื้นที่ห้องน้ำห้องส้วมต้องมีความลาดเอียง และมีจุดระบายน้ำที่อยู่ตำแหน่งต่ำสุดของพื้นห้อง จุดระบายน้ำทิ้ง ติดตั้งที่ดับกลิ่น และดักขยะ เพื่อป้องกันไม่ให้ห้องส้วมมีกลิ่นเหม็น มีการซ่อมแซม บำรุงประตู ช่องระบายอากาศให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และการจัดวางสิ่งของต่างๆให้เป็นระเบียบ เพื่อความสะดวกและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อย และเกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ การดำเนินงานตามโครงการสุขาดี มีความสุข ส่งผลให้โรงเรียนบ้านวังหงส์ วังหงส์วิทยาคาร มีห้องน้ำที่มีระบบสุขาภิบาลที่ถูกสุขลักษณะ มีห้องน้ำใช้งานได้อย่างเพียงพอ ปลอดโรค ปลอดภัย นักเรียนมีพฤติกรรมการใช้ห้องน้ำอย่างถูกสุขลักษณะ